สำหรับวันนี้เรามาฟังคำทำนายเกี่ยวกับพระอาทิตย์ทรงกลดกันนะคะว่าถ้าเห็นแบบนี้แล้วในความฝันจะเกิดอะไรขึ้นกับ ตัวผู้ฝัน ช่วงนี้ถ้าใครเป็นสตรีและฝันเห็นแบบนี้ก็จะทำนายว่าจะได้บุตรชายที่เป็น สีสง่าหรือจะมีโชคลาภอุดมสมบูรณ์ และคุณมีเกณฑ์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการหลอกลวงจากมิตรใหม่ที่เข้ามาสนิทสนมกับคุณเร็วๆนี้ คุณมีดวงจะต้องเดินทางไกลมีโอกาส พบผู้คนช่วยเหลือคุณแบบฟลุกๆในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักนั้นคนโสดอดใจรอหน่อยเพราะช่วงนี้ช่วงปลายมีแววได้โคแก่มาเป็นคู่แน่นอน ระวังเกิดความขัดแย้งในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแต่คุณก็เก่งที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองจะมีคน มาทำให้คุณสดชื่นมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ใช่คุณที่ จะได้คาดหวังกับคนคนนี้ต้องรอไปก่อนสักระยะหนึ่ง ส่วนเรื่องการงานและการเงินนั้นเป็นช่วงที่ต้องรับงานหนัก ให้อดทนไปก่อนแล้วผลที่จะตามมาก็จะดีเอง จะได้รับความเห็นอกเห็นใจจากเจ้านาย จะได้เงินก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณ เพิ่มมากขึ้น แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ที่อาจจะไม่ลงตัวมากนัก จะมีงานพิเศษพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงานก็เป็นได้ แต่ผลงานจะออกมาด้วยความสำเร็จและ เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง